และแล้วนะครับนัดสุดท้ายในการลงเล่นฟุตบอลยูโรของคริสเตียโน่ โรนัลโด้ก็เดินทางมาถึงจนได้นะครับล่าสุดครับในรอบแปดทีมสุดท้ายของฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทีมชาติโปรตุเกสของโรนัลโด้นะครับพลาดท่านะครับแพ้จุดโทษให้กับทางฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้ไปนะครับห้าประตูต่อสามนะครับก็ถือเป็นเกมที่ทั้งคู่สู้สนุกเลยครับก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกด้วยกันทั้งสองฝั่งนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่แทบจะไม่มีใครมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเลยนะครับในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับก็ต้องมาตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ และก็ปรากฏว่าเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสของเอ็มบัปเป้นะครับยิงจุดโทษเข้าทุกคนนะครับทุกอย่างจบทันทีนะครับก็เป็นทีมของเอ็มบัปเป้ฝรั่งเศสผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายไปเจอกับสเปนนะครับส่วนทางคริสเตียโน่ โรนัลโด้ครับก็อย่างภาพที่เห็นเลยครับยูโรครั้งนี้ผลงานก็ถือว่าไม่น่าจดจำเลยครับสำหรับทางโรนัลโด้ครับลงเล่นเป็นตัวจริงห้านัดครับคริสเตียโน่ โรนัลโด้แต่ไม่สามารถยิงประตูได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับก็อย่างที่เรารู้กันแหละครับด้วยวัยสามสิบเก้าปีแค่พาตัวเองนะครับเล่นยูโรหกสมัยติดต่อกันได้แบบนี้ก็ถือเป็นเรื่องที่โคตรสุดยอดเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อแล้วเลยครับ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายคนนะครับอย่างเช่นผมเองก็หวังนะครับอยากเห็นโรนัลโด้นะครับประสบความสำเร็จอีกสักครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับในยูโร สองพันสิบหก ครับเราก็อยากได้อยากจะเห็นโรนัลโด้ประสบความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งและในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับทุกๆนัดที่ลงเล่นนะครับก็แอบส่งใจเชียร์โรนัลโด้นะครับขอให้ยิงประตูได้ขอให้โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแต่ปรากฏว่าในการเล่นนะครับในยูโรครั้งนี้ครับผลงานฟอร์มการเล่นก็ถือว่าก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะครับก็นั่นแหละครับก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นเป็นอย่างดีนะครับว่าต่อให้เป็นสุดยอดนักเตะที่เก่งกาจขนาดไหนก็ตามครับแต่ทุกคนไม่มีใครฝืนสังขารตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับก็นั่นแหละครับก็กลายเป็นยูโรที่โรนัลโดครับเป็นครั้งแรก ที่ไม่สามารถยิงประตูได้และนี่ก็คือครั้งแรกด้วยนะครับนับตั้งแต่เขาเล่นรายการเมเจอร์ยูโร สองพันสี่ มาไล่มานะครับทั้งยูโรแล้วก็ฟุตบอลโลกครับทุกครั้งครับโรนัลโดลงเล่นในทัวร์นาเมนต์เมเจอร์รอบสุดท้ายนะครับโรนัลโดยิงประตูได้ทุกครั้งครับไม่มีทัวร์นาเมนต์ไหนเลยครับที่โรนัลโดไม่สามารถยิงประตูคู่แข่งได้ยิงได้หมดแต่ครั้งนี้คือครั้งแรกแหละครับที่โรนัลโดไม่สามารถยิงประตูใส่คู่ต่อสู้ได้ครับถึงแม้ว่ายูโรในครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นผลงานที่ไม่น่าจดจำสำหรับโรนัลโดนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่เขาทำมาตลอด ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาในการลงเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายนะครับผมก็เชื่อว่าแฟนบอลครับจะจดจำโรนัลโดไว้ตลอดกาลเหมือนกันนะครับว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดตลอดกาลในการเล่นฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครับจากเด็กวัยหนุ่มนะครับใส่เสื้อหมายเลขสิบเจ็ดในยูโร สองพันสี่ ในครั้งนั้นครับที่ทีมชาติโปรตุเกสผ่านเข้าสู่รอบชิงไปเจอกับกรีซแล้วโปรตุเกสพลาดท่าแพ้กับกรีซในครั้งนั้นครับและเด็กหนุ่มคนนี้ร้องไห้แบบผิดหวังสุดๆนะครับกับการแข่งขันในครั้งนั้นครับภาพนี้นะครับต่อให้ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วก็ตามนะครับแต่มันก็ยังคง ชัดอยู่ในหัวสมองของผมอยู่เลยนะครับแล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนด้วยเลยครับจากนั้นนะครับเขาก็ลงเล่นในยูโรมาโดยตลอดครับจนแล้วจนรอดครับด้วยความพยายามของเขานะครับก็สามารถประสบความสำเร็จนะครับในยูโร สองพันสิบหก ที่ประเทศฝรั่งเศสครับในปีนั้นครับโรนัลโดสามารถพาโปรตุเกสนะครับซึ่งเอาจริงๆนะครับตัวผู้เล่นในทีมชุดนั้นเปรียบเทียบกับตัวชุดนี้นะครับชุดนั้นโอ้โหดูก่อนทัวร์นาเมนต์จะเริ่มไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าโปรตุเกสจะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ที่ฝรั่งเศสแล้วในนัดชิงนะครับสามารถโค่นเจ้าภาพอย่างฝรั่งเศสได้ด้วยเลยครับนั่นก็คือถือว่าเป็นครั้งที่พลิกความคาดหมายเหมือนกันนะครับกับการที่โปรตุเกสเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้ในฟุตบอลยูโรนะครับ และนี้นะครับก็ผลงานของโรนัลโดนะครับที่ฝากเอาไว้ในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายนะครับนี่คือมนุษย์คนแรกและมนุษย์คนเดียวนะครับที่ลงเล่นในฟุตบอลยูโรหกสมัยติดต่อกันนะครับไม่มีใครอีกแล้วนะครับที่ทำได้อย่างโรนัลโดนะครับลงเล่นไปทั้งหมดสามสิบนัดด้วยกันนะครับในยูโรรอบสุดท้ายครับและเป็นเจ้าของสถิตินะครับที่ชนะมากที่สุดในยูโรรอบสุดท้ายชนะไปสิบสี่เกมครับแล้วก็ยิงประตูได้มากที่สุดด้วยนะครับยิงไปทั้งหมดสิบสี่ประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดครับทำไปเจ็ดแอสซิสต์ด้วยกันนะครับแล้วก็คว้าแชมป์ไปหนึ่งครั้งครับนี่คือสิ่งที่โรนัลโดนะครับได้สร้างเอาไว้นะครับในฟุตบอลยูโรครับเชื่อว่าสิ่งนี้นะครับจะอยู่ในความทรงจำของแฟนบอลตลอดไปแล้วก็ตลอดกาลด้วยแหละครับ และนี่นะครับก็คือภาพที่เราได้เห็นนะครับก่อนที่โรนัลโดจะเดินออกจากสนามไปนะครับเจ้าตัวตัวก็เดินก้มหน้านะครับด้วยความผิดหวังแบบสุดๆนะครับ แล้วก็เดินผ่านอุโมงค์ไปนะครับและนี่ครับก็เป็นฉากจบของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับในฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายครับและภาพภาพนี้นะครับก็เหมือนเป็นการบ่งบอกนะครับว่ายุคใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับหมดยุคของโรนัลโดก็คงจะเป็นยุคของเอ็มบัปเป้ต่อไปนะครับในฟุตบอลยูโรและภาพนี้นะครับก็คงจะเป็นภาพแห่งความทรงจำครับเพราะมันก็คงจะไม่มีอีกแล้วนะครับภาพที่โรนัลโดสวมเสื้อทีมชาติโปรตุเกสในยูโรรอบสุดท้ายครับ หลังจากนี้นะครับฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก นะครับที่ทวีปอเมริกาเหนือครับเราต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าโรนัลโดจะสามารถไปเล่นในฟุตบอลโลกครั้งนั้นได้หรือเปล่านะครับในเวลานั้นโรนัลโดจะอายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับซึ่งต้องรอลุ้นกันนะครับแต่ส่วนตัวผมอยากเห็นครับ อยากเห็นโรนัลโดนะครับฉากจบของเขาอยากเห็นเขาชูถ้วยฟุตบอลโลกสักครั้งหนึ่งก็จะเป็นการจบอาชีพอย่างสวยงามสำหรับทางโรนัลโดครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับมีอะไรจะพูดกับโรนัลโดบ้างกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาได้ทำไว้ในฟุตบอลยูโรครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ